สวัสดีครับ ร้าน Big Bike Project สาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้เนี่ยเอารถนะฮะในร้านมาให้ดูนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราปรับปรุงร้านใหม่นะฮะถ้าว่างๆแวะมาดูกันได้ครับ เปิดทุกวันครับผมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะฮะ อันนี้ เอส พัน อาร์ นะครับ ราคาอยู่ประมาณห้าแสนหนึ่งหมื่น
โอ้ยโทรเข้ามาอีก
นะครับ
ฮัลโหล
อันนี้เป็น แซด พัน คาวาซากิโมเดลปัจจุบันนะครับ
อ่าโอเค
อันนี้วิ่งอยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย
ครับ
โลประมาณนั้นนะฮะ
อืม
รถไม่มีตำหนิสักจุดเลยฮะสำหรับคันนี้ อันนี้เป็นคาวาซากินะฮะ แซด พันตัวนำเข้านะครับ
เออ
ตัว limited ปี หนึ่งสาม
เออ
อันนี้มาพร้อมท่อคู่ Akrapovic นะครับ
เออเออ
ส่วน ดูคาติ Panigale แปดเก้าเก้า คันนี้น่าจะวิ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าโลนะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นสามพัน บาท ส่วนตัวนี้ ซี บี อาร์ นะครับ ตัวในตำนานนะครับ ท่อออกตูด ซี บี อาร์ พัน นะฮะ ปี ศูนย์หก คันนี้เอ่อ service ใหญ่ไปแล้วนะครับ อันนี้เราเราทำให้ฮะก่อนเลยฮะ เพราะว่ารถมันอายุก็เยอะพอสมควรแล้วเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังเป็นตำนานชั้นดีอยู่ดีนะฮะ ส่วนนี้ก็ตัวนักยอดนิยมครับ จองไปแล้ว ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ ส่วน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เนี่ย ตอนนี้มีสีดำหนึ่งคันนะฮะ สีแดงสองคัน สีแดงเนี่ยไม่แน่ใจว่าคันใดคันหนึ่งเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ สองพัน กว่าโลนะครับ อีกคันหนึ่งก็ประมาณ หมื่น โลนะฮะ ส่วนสีดำเนี่ยก็ท่อแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเบาะแบบแยกด้วย ส่วนคันนี้ก็ ยอดนิยมครับเมื่อสามปีที่แล้วครับ Monster เจ็ดเก้าห้า ครับผม ส่วนอันนี้เป็นมือหนึ่งคันเดียวในร้านนะฮะ เค ที เอ็ม นะฮะ ดุกหกเก้าศูนย์ แล้วก็ Diavel นะครับ ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะฮะ ไฟหน้าเป็น diamond แล้วนะฮะ มันจะเป็น แอล อี ดี จุดๆๆนะฮะ ค่อนข้างจะสวย จริงๆ คันนี้เจ้าของไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ เคยมีคนจองแล้วแต่ว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ส่วนนี้ Multi Strada นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เอส Pikes Peak นะครับ Limited Edition นะครับ มี สี่ร้อย คันในไทย อันนี้ก็ Hyper Strada นะครับ จริงๆมีกระเป๋าให้อีกสองใบด้วย ข้อดีของตัวนี้คือ อระยะเบาะนะฮะค่อนข้างเตี้ยนะฮะ ส่วนตัวแรงครับ ยามาฮ่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด อันนี้แรงบิดนะฮะ ใครเคยขี่นะฮะ ตระกูล ยามาฮ่า จะรู้นะฮะ แรงบิดค่อนข้างน่ากลัวทุกคันฮะ แล้วก็เจ้าขาวตัวนี้ครับ แรดขาว แซด แปดร้อย นะฮะ อันนี้ไม่ได้แต่งเลยฮะ เดิมๆ แล้วก็ อี อาร์ หก เอ็น นะครับ มีสองคันให้เลือกครับ อันนี้ก็จบแถวที่สองนะครับอ่าขึ้นแถวที่สามเป็นคาวาซากิ แซด สามร้อยนะครับสีเขียว อันนี้เป็นฮอนเอ่อโทษนะฮะ ฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ Street Glide ซี วี โอ นะครับเป็นตัว limited ปี สิบสอง แล้วก็ เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย นะครับชิวหน้าไฟฟ้านะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เป็นโอ้จะเรียกว่า touring ที่น่าจะขี่สบายแล้วก็คล่องตัวมากครับแต่ว่าคงไม่เหมาะในเมืองนักแล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับมีสองคัน คัน crash bar สีส้มเนี่ยแต่งเยอะครับทั้งท่อกันสะบัดนะฮะแทบทุกจุดเลยฮะ อ่ะมาอีกคันครับ ยามาฮ่าเหมือนกันก็คือ ยามาฮ่า เอ็ม ที ศูนย์สาม แล้วก็ แซด สามร้อย อีกหนึ่งคันนะครับมีเรามีเขียวคันหนึ่งมีเหลืองคันหนึ่ง แล้วก็อีกคันหนึ่งครับเพิ่งรับมาเมื่อวานนี้นะฮะเป็น Ninja New Ninja หกห้าศูนย์นะครับตัวปัจจุบัน คันนี้เนี่ยเจ้าของใช้ไปอยู่ประมาณแค่สองเดือนเท่านั้น วิ่ง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด โลครับ warranty ศูนย์เนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบสองเดือนนะฮะยังมีอยู่ประกันชั้นหนึ่งก็ยังมีอยู่ครับ ร้าน Big Bike Project รถทุกคันนะฮะกล้าการันตีตามมาตรฐานเราคือปลอดล้มปลอดชนนะฮะเรามีเอกสารยืนยันให้นะครับ อันที่สองเนี่ยรับประกันนะฮะนอกเหนือจากศูนย์เนี่ยรับประกันเครื่องยนต์ของทางร้านให้ด้วยสามเดือน สามพัน โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเติมน้ำมันเต็มถังนะฮะ คูแลนต์ทุกอย่างนะครับฟรีให้ลูกค้าก่อนออกรถ สนใจแวะมาดูกันได้ครับโทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ครับผมขอบคุณครับ